สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คุณฉุยแชนแนลช่องของคอบอลตัวจริงช่องนี้คุยแต่เรื่องบอลนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับในช่วงเดินลงสนามวิเคราะห์เจาะลึกเกมการแข่งขันฟุตบอลคู่และรายการสำคัญสำคัญในแต่ละวันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ยังคงเป็นโปรแกรม FIFA Day นะครับ ฟุตบอลระดับชาติ แล้วก็มีหนึ่งรายการที่น่าสนใจก็คือรายการ ยู เอฟ่า Nations League สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เป็นการเตะในรอบคัดเลือกและในเกมวันนี้นะครับจะเป็นการลงเล่นในรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายของแต่ละทีมแล้วด้วยนะครับ เหมือนเช่นเคยครับผมเลือกสองคู่จากรายการนี้มาวิเคราะห์เจาะลึกลงลึกในรายละเอียดให้ได้ชมกันส่วนสกอร์คู่อื่นๆก็ยังมีสกอร์ที่คาดให้เหมือนเดิมนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่โปรแกรมการแข่งขันนะครับของฟุตบอล ยู เอฟ่า Nations League สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า รอบคัดเลือกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนกันเลยนะครับ ก็จะมีคู่แรกลัตเวียพบกับอาร์เมเนีย พร้อมกับนอร์ทมาซิโดเนียพบกับหมู่เกาะแฟโรเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ออสเตรียพบกับสโลวีเนีย อังกฤษพบกับไอร์แลนด์ ฟินแลนด์พบกับกรีซ และนอร์เวย์พบกับคาซัคสถานเวลาเที่ยงคืน สองคู่สุดท้ายนะครับ อิสราเอลพบกับเบลเยียม และอิตาลีพบกับฝรั่งเศส เวลาตีสองกับสี่สิบห้านาที วันนี้ผมเลือกสองคู่มาเจาะลึกให้ได้ชมกันก็คืออิตาลีพบฝรั่งเศส ซึ่งเป็นเกมในลีก A แล้วก็อีกคู่หนึ่งอังกฤษนะครับ ทีมขวัญใจมหาชนแฟนบอลในบ้านเรานะครับ จะเจอกับไอร์แลนด์ คู่นี้เป็นเกมในลีก B ครับ เราเริ่มคู่แรกอิตาลีนะครับ จะเปิดสนามซาดิโอจูเซเป้เมซ่าในเมืองมิลานนะครับ รับการมาเยือนของฝรั่งเศสนะครับ คู่นี้ก็เล่นเวลาตีสองกับสี่สิบห้านาที มีรายงานข่าวนะครับว่าตั๋วขายหมดเกลี้ยงไปแล้ว เพราะว่าอิตาลีนะครับกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นมาดูนะครับตารางคะแนนของกลุ่มนี้หลังจากผ่านไปห้านัดนะครับ ก็เห็นได้ว่าอิตาลีนำเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มีสิบสามคะแนน ตามมาด้วยฝรั่งเศสมีสิบคะแนน เบลเยียมมีสี่คะแนน และอิสราเอลมีแค่หนึ่งคะแนนนะครับ ซึ่งในแต่ละอันดับมีความหมายครับ อันดับหนึ่งและอันดับสองได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ quarter final ซึ่งคะแนนตอนนี้ทั้งอิตาลีและฝรั่งเศสก็กอดคอกันเข้าไปเล่นในรอบ quarter final เป็นที่เรียบร้อย ส่วนอันดับสามนะครับ กับอันดับสี่เนี่ย ที่สี่เนี่ยคือตกชั้นโดยอัตโนมัติ อันดับสามเนี่ยยังต้องไปเล่นเพลย์ออฟ จะอยู่รอดลงเล่นในลีก A ในลีก A ต่อไปหรือว่าจะหล่นไปเล่นในลีก B เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ระหว่าง อิตาลีกับฝรั่งเศส ถ้ามองในแง่ว่าเล่นให้ครบตามโปรแกรมก็ได้ แต่เนื่องจากว่าทั้งสองทีมนี้เป็นยักษ์ใหญ่ ของยุโรปนะครับ แล้วก็มีบัญชีแค้นของฝรั่งเศสที่รอการสะสางกันอยู่ ก็น่าสนใจนี่ครับ อิตาลี qualify คือเข้ารอบไปแล้ว เช่นเดียวกันกับฝรั่งเศสนะครับ ก็เข้ารอบไปแล้ว แต่ว่าเรื่องของศักดิ์ศรีก็ค้ำคอกันอยู่ครับ ทีนี้เรามาดูนะครับผลงานใน ห้า นัด หลังสุด ของทั้งสองทีม อันนี้คืออันดับตารางคะแนนให้ดูอีกรอบครับ อิตาลีเนี่ยชนะ สี่ เสมอหนึ่ง ส่วนฝรั่งเศสชนะ สาม เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่ง มีคะแนนมากน้อยกว่ากันอยู่ สาม แต้มนะครับ อิตาลีมี สิบสาม ฝรั่งเศสมี สิบ ทีนี้มาดูผลงานนะครับใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม นี่คือการลงเล่นใน ยูเอฟ่า Nations League ห้า นัดหลังสุดของอิตาลีครับ เริ่มต้นในการบุกชนะฝรั่งเศส สามต่อหนึ่ง บุกชนะอิสราเอล สอง ประตูต่อหนึ่ง เสมอเบลเยียม สองสอง ซึ่งเป็นเกมที่นำไปก่อน สองศูนย์ ด้วยนะครับ และจุดเปลี่ยนคือไปเหลือ สิบ คนนั่นเอง จากนั้นก็เปิดบ้านถล่มอิสราเอล สี่หนึ่ง และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ อิตาลีบุกเฉือนชนะเบลเยียม หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของซานโดโตนาลีก็ทำให้อิตาลีลอยลำผ่านเข้าสู่รอบ quarter final แล้วก็ ห้า เกมหลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่แพ้เลยนะครับ ส่วนฝรั่งเศสนะครับ ห้า นัดหลังสุดก็เป็นผลงานใน ยูเอฟ่า Nations League ทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นไม่ดีครับ แพ้คาบ้านต่ออิตาลี หนึ่ง ประตูต่อสาม จากนั้นเริ่มดีขึ้นครับ เปิดบ้านชนะเบลเยียม สองศูนย์ บุกชนะอิสราเอล สี่ ประตูต่อหนึ่ง บุกชนะเบลเยียม สองหนึ่ง แต่ว่านัดล่าสุดครับ ฟอร์มฝืดมากครับ เล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับอิสราเอล ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ เท่านั้น แต่ว่า สิบ คะแนนก็เพียงพอต่อการผ่านเข้าสู่รอบ quarter final แล้วนะครับ ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สาม นัดคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ หนึ่ง นัดคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนการเจอกันหลังสุดของ สอง ทีมนี้ก็รายการนี้แหละครับ ใน matchday ที่หนึ่งนะครับ ของรอบคัดเลือก เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ปรากฏว่าอิตาลีบุกชนะฝรั่งเศส สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ทีนี้มาว่ากันที่ความพร้อมล่าสุดครับ อิตาลี นัดเนี้ย ข่าวก็คือลูชาโน สปาเลตติอาจจะมีการปรับทีมเล็กน้อยจากชุดที่บุกเฉือนชนะ เบลเยียม หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยยังสิทธิ์ใช้งานทั้งจอโจ สการวินีปราการหลังจากอาตาลันตา ริคาโด คาลาฟิออรี่กองหลังจากอาร์เซนอลนะครับ ซามูเอล ลิชี่กองกลางจากโตริโน และจาลูกาสกามากากองหน้าจากอาตาลันตา ซึ่งมีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดนะครับ ที่น่าจะมีการปรับ ก็คือหน้าเป้านะครับ มอยเซเคนนะครับ ดาวยิงที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงจากฟิออเรนติน่า น่าจะได้สลับลงมาเล่นในตำแหน่งของ มาเตโอเลเตกีนะครับดาวยิงจาก อตาลันตาขณะที่กองกลางนะครับมาเนโลโลกาเทลลี่นะครับจากยูเวนตุสก็น่าจะเบียดนิโคโล โลเวล่าจากลาซิโอลงมาเล่นนะครับแล้วก็ขนาบข้างด้วยดาวิเดฟรัตเตซี่และซานโดโตนาลีเหมือนเดิมโดยที่ นิโคโลบาเลล่านะครับกองกลางจากอินเตอร์น่าจะ ได้รับมอบหมายให้ยืนเป็นหน้าต่ำต่อไปหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับเบลเยียมนั่นเองสามแนวรับคงไม่ปรับนะครับโจนี่ ดีลอเรนโซอเลสซานโด บวนจอโน และอเลสซานโด บาสโตนีจะลงเล่นร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นสภาพทีมโดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับส่วนฝรั่งเศสนะครับเกมนี้ ดิเดชองนะครับก็ต้องปรับทีมจากชุดที่เสมอกับ อิสราเอลคาบ้าน ศูนย์ศูนย์ นะครับหนึ่งก็คือไม่มีเอดูอาโดกามาวินกากองกลางจากเรอัลมาดริดที่ติดโทษแบนนะครับขณะเดียวกันนะครับตัวผู้เล่นที่ไม่มีชื่อติดทีมมาตั้งแต่ต้นเพราะปัญหาบาดเจ็บทั้งเวเลโฟฟาน่าริกบาเด โอเรียงชูอาเมนีและอูสมานเดเมเล่ก็ยัง หมดสิทธิ์ลงเล่นเช่นเดิมรวมไปถึงเคียนเอ็มบัปเป้ที่ไม่เจ็บแต่ว่าไม่ถูกเดชองเรียกมาติดทีมโดยนัดนี้นะครับ มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนทีมจากชุดล่าสุดบางตำแหน่งนะครับแนวรับวิลเลียมซาลิบาปลากระหลังจากอาร์เซนอลอาจจะสลับ ลงมายืนเป็นปากระหลังตัวกลางคู่กับดาโยอุปาเมกาโนนั่นก็หมายความว่าอิบาอิมาโกนาเต้จะหลุดไปเป็นตัวสำรอง ลูคัสดีนนะครับน่าจะได้ลงยืนเป็นแบ็กซ้ายแทนที่ของเตโอแอกนองเดสและมาโดเกนดูซี่นะครับกับอาเดียงราปิโอ ก็น่าจะได้สลับลงมาเล่นแทน วาเรนซาเอมิรีและกามาวินกาที่ติดโทษแบนแนวรุกก็เช่นเดียวกันครับคิงเซโกมันคริสโตเฟเอ็นคุนคูนะครับอยู่ในข่ายที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้แล้วก็มีมาร์กุสตูรามที่ยังต้องเบียดแย่งตำแหน่งกับรองดานโคโลมัวนี่ซึ่งกองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์กแมง อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนนะครับก็มีการสลับทีมก็ทำให้ศักยภาพดู drop ลงกว่าเดิมอีกนิดนึงด้วยสำหรับฝรั่งเศสนะครับทีนี้เรามาดู สิบเอ็ด คนแรกตามคาดของทั้งสองทีมครับเจ้าถิ่นอิตาลีในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นจารุจิ ดอนนารุมาแผงกองหลังก็มีโจวานี่ ดิลอเรนโซอเลสซานโด บวนจอโนแล้วก็อเลสซานโดร บาสโตนี กองกลางวิงแบ็กด้านขวาเป็นอันเดรียกัมเบียสกัมบิอาโซนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางสามคนนะครับดาวิเด ฟรัตเตซี่ มานิเอล โลคาเตลลี่ ซานโดโตนาลีและวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเฟเดริโก ดิมาโก กลางรุกก็คือนิโคโล บาเลล่าและหน้าเป้าก็คือมอยเซเคนมีลูชาโน สปาเลติเป็นเทรนเนอร์ส่วนฝรั่งเศสนะครับในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นไมค์เมยอง แผงกองหลังแบ็คขวาเป็นชูนสกุนเด้คู่ปากหลังตัวกลางเป็นวิลเลียมซาลิบากับ ดาโยอุปาเมกาโนแบ็คซ้ายเป็นลูกาดีนนะครับกองกลางสามคนประกอบไปด้วยมาโตเกนดูซี่เอ็นโกโลกองเต้และอาเดียงราปิโอสามประสานแดนหน้าครับคิงเซโกมันรองดานโคโลมูอานีและคริสโตเฟเอ็นคุนคูตำแหน่งของโคโลมูอานีมีมากุสตูรามนะครับเป็นตัวสอดแทรกนะครับเทรนเนอร์ก็คือ เดชองนะครับและผู้ตัดสินได้แก่สลาฟโกวินชิตจากสโลวีเนียก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากความพร้อมฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเดือนสองเดือนที่ผ่านมาอิตาลีดูดีกว่าฝรั่งเศสโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่ฝรั่งเศสฝืดมากนะครับทำได้แค่เสมอกับอิสราเอลศูนย์ต่อศูนย์เท่านั้นทั้งที่เป็นเกมในบ้านด้วยแต่นัดนี้นะครับ เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีแล้วก็หวังที่จะแก้ตัวจากการที่เคยแพ้ อิตาลี หนึ่งสาม คาบ้านมาบวกกับนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นแบบไม่กดดันทั้งคู่เพราะว่าการันตีกับการผ่านเข้าไปเล่นในรอบ quarter final ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเกมก็น่าจะเปิดแลกกันนะครับดูแล้วจะเป็นเกมที่เล่นกันสูสีออกเบียดเหมือนกับทุกๆครั้งที่เจอกันเพียงแต่ว่าเกมเนี้ยอิตาลี ดูเหนือกว่าเล็กน้อยแต่ผมก็ยังมองว่าฝรั่งเศส ก็แพ้ยากนัดนี้คง เล่น โดยที่ไม่เปิดโหมด บุกแหลกแต่ก็พร้อมที่จะแลกในตามจังหวะของเกมเพราะฉะนั้นเกมก็จะผลัดกันรุก ผลัดกันรับและสุดท้ายน่าจะลงเอยด้วยการเสมอ แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับถ้าจะมีผู้ชนะ ผมว่าน่าจะเป็นอิตาลีด้วยนะครับแต่ผมมองว่าคู่นี้น่าจะเสมอสกอร์น่าจะอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นเกมในลีก B นะครับอังกฤษนะครับ จะเปิดสนามเวมบลีย์ในกรุงลอนดอนรับการมาเยือนของไอร์แลนด์นะครับคู่นี้เล่น เวลาเที่ยงคืนนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับ เรามาดูนะครับ ตารางคะแนนของกลุ่มนี้ก่อนนะครับผ่านไปห้านัดเนี่ยปรากฏว่าอังกฤษนะครับขึ้นมานำและ มีสิบสองคะแนนเท่ากับกรีซนะครับแต่ว่า ผลงานการพบกันโดยตรงคือ head to head อังกฤษดีกว่ากรีซก็คือต่างฝ่ายต่างก็ชนะ หนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งในการเจอกันแต่ว่าอังกฤษ บุกชนะกรีซ สามศูนย์ ส่วนกรีซบุกชนะอังกฤษ สองหนึ่ง เพราะฉะนั้น head to head อังกฤษดีกว่า ขณะที่ไอร์แลนด์อยู่อันดับสาม มีหกคะแนนแล้วก็ฟินแลนด์เป็นบ๊วยเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ ค่อนข้างชัดเจนครับว่าฟินแลนด์ก็จะตกชั้น ไปเล่นในลีก C ส่วนไอร์แลนด์ ได้ เล่นเพลย์ออฟจะอยู่รอดหรือจะตกชั้นนะครับขณะที่อังกฤษ กับกรีซเนี่ย ตอนนี้แย่งกันว่าทีมใดจะเป็นแชมป์กลุ่มก็จะได้สิทธิ์ในการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกลีก A โดยอัตโนมัติส่วนทีมที่ได้อันดับสองก็ต้องไปเล่นในรอบเพลย์ออฟว่าจะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีก A หรือไม่เพราะฉะนั้นยังมีความสำคัญต่ออังกฤษถ้าชนะการันตีแน่นอนนะครับถ้าเสมอก็ต้องลุ้นให้กรีซที่จะเจอกับฟินแลนด์ เป็นกรีซไม่ชนะแต่ถ้าพลิกแพ้ก็ต้องลุ้นให้กรีซแพ้ด้วยนะครับเอาละทีนี้มาดูอันดับของทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับอังกฤษเนี่ยเล่นมาห้านัดชนะสี่ แล้วก็แพ้หนึ่งยิงได้สิบเอ็ดเสียสามประตูมีสิบสองคะแนนส่วนไอร์แลนด์นะครับห้านัดชนะสองแพ้สามยิงได้สามเสียเจ็ดประตูมีหกคะแนนครับมาดูผลงานการลงเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเริ่มที่อังกฤษก็เป็นห้านัด ใน ยูเอฟ่า เนชั่นส์ลีกทั้งหมดเริ่มต้นด้วยการบุกชนะไอร์แลนด์ สองศูนย์ เปิดบ้านชนะฟินแลนด์ สองศูนย์ แล้วก็แพ้พลิกล็อกให้กับกรีซหนึ่งประตูต่อสองก่อนจะบุกชนะฟินแลนด์สามต่อหนึ่งและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับบุกชนะกรีซสามประตูต่อศูนย์ทำให้อังกฤษมีผลงานชนะสี่ แพ้หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แพ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนไอร์แลนด์นะครับห้านัดหลังสุดก็เป็นผลงานใน ยูเอฟ่า เนชั่นส์ลีกทั้งหมด เริ่มต้นด้วยการแพ้ ศูนย์สอง คาบ้านแล้วก็แพ้กรีซ ศูนย์สอง คาบ้านจากนั้นบุกชนะฟินแลนด์สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ออกไปเยือนแพ้กรีซศูนย์ต่อสองแล้วก็นัดล่าสุดชนะ ฟินแลนด์หนึ่งต่อศูนย์ในบ้านเอแวนเฟอร์กูสันโหม่งให้ทีมขึ้นนำและ ฮีโร่ของทีมก็คือควิวินเคเลเฮอร์เซฟจุดโทษนะครับ ช่วยให้ไอร์แลนด์ไม่เสียประตูแล้วก็ชนะฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับใช้ชนะสองนัดเป็นการชนะเหนือฟินแลนด์แบบไปกลับนะครับในบ้าน หนึ่งศูนย์ ไปเยือนชนะสองประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดผลงานก็คือชนะสองนัดคิดเป็นหก อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้สามนัดคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคู่นี้นะครับอังกฤษกับไอร์แลนด์นะครับเจอกันหลังสุดนอกจาก ยูเอฟ่า เนชั่นส์ลีกที่บ้านของไอร์แลนด์ที่ดับลินนะครับเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนซึ่งอังกฤษบุกชนะ สองศูนย์ และก่อนหน้านั้นเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับสิบสามพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ อังกฤษก็ชนะ ไอร์แลนด์ สามต่อศูนย์ ก็ถ้ามองจากชื่อชั้นศักยภาพนะครับผลงานฟอร์มการเล่นโดยรวมช่วงหลังอังกฤษเหนือกว่าเยอะและนี่คือเกมสำคัญนะครับเพราะจะเป็นการคุมทีมนัดสุดท้ายของลีคาสลีย์นะครับ คือ อังกฤษเนี่ยแต่งตั้งโทมัสทูเคิลเข้ามาเป็น ผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วแต่ว่าสัญญาจะเริ่มต้นในช่วงต้นปีนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ยังเป็นลีคาซี่คุมทีมและนี่คือการคุมทีมนัดสุดท้ายซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่านะครับ จากการที่เขาทำนะครับคุมนัดนี้จะเป็นเกมที่หกอย่างเป็นทางการเนี่ย ก็บอกว่าอังกฤษก็ควรจะเดินตามแนวทางของหลายๆชาติที่พอถึงยุคที่จะต้อง สร้างทีมขึ้นมาใหม่เนี่ยต้องกล้าใช้เด็กเล่นนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาลีคาซี่ให้โอกาส นักเตะสายเลือดใหม่ลงสนามหลายคนนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่บุกชนะกรีซสามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าเกมวันนี้นะครับตัวผู้เล่นหลักๆของอังกฤษหลายคนนะครับก็ไม่มีชื่อติดอยู่ในทีมไล่ตั้งแต่แอรอนแรมสเดลนะครับผู้รักษาประตูจากเซาท์แฮมป์ตันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาจากลิเวอร์พูลนะครับจารัดแบรนด์เวตนะครับตอนแรกถูกเรียกมาติดทีมก็ต้องถอนไปอีกนะครับปากันหลังจากเอเวอร์ตันนะครับดีวายโควิลกองหลังจากเชลซีที่ถอนตัวออกไปนะครับจอห์นสโตนกองหลังจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังจากแมนยูไนเต็ดลูอิสดังนะครับกองหลังจากไบรตันลุคชอแบ็กซ้ายจากแมนยูไนเต็ดเดคเคนไรส์นะครับกองกลางจากอาร์เซนอลฟิลโฟเดนกองกลางจากแมนซิตี้โคพาเมอร์ กองกลางจากเชลซีที่ถอนตัวออกเมนูนะครับกองกลางจากแมนยูก็มีอาการบาดเจ็บอยู่รวมไปถึงอดัมวอร์ตันจาก คริสตัลพาเลซบุคาโยซาก้าตัวรุกจากอาร์เซนอลแล้วก็แจ็คกีลิชนะครับตัวรุกจากแมนซิตี้นี่คือกลุ่มนักเตะที่บางคนไม่มีชื่อติดทีมตั้งแต่ต้นบางคนถูกเรียกมาติดทีมแล้วก็ต้องถอนตัวออกไปเพราะมีปัญหาในเรื่องของสภาพความฟิตนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับคนหนึ่งที่คาซี่ยืนยันว่าได้ลงแน่ๆก็คือแฮร์รี่เคนเพราะว่าเกมกับ กรีซที่บุกชนะ สามศูนย์ ก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยการ drop แฮร์รี่เคนเป็นตัวสำรองครับแล้วก็ใช้โอลี่วัตกิน ลงเล่นเป็นตัวจริงซึ่งวัตกินก็ตอบแทนความไว้วางใจจากคาซี่ด้วยการยิงประตูได้นะครับนัดนี้ยืนยันว่าแฮร์รี่เคนจะลงเล่นเพราะฉะนั้นโอลี่วัตกินก็คงจะหลุดไปเป็นตัวสำรองอีกคนหนึ่งที่น่าจะได้เป็นตัวจริงต่อก็คือจูดเบลลิงแฮม ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเกมที่แล้วที่บุกชนะกรีซบทบาทก็คือกลับมาเล่นเป็น มิดฟิลด์ตัวรุกตำแหน่งหมายเลขสิบนัดนี้ก็คงจะเล่นในตำแหน่งเดิมนะครับและคนอื่นๆอาจจะมีการสลับตัวนะครับแต่ว่าเคอร์ติสโจนส์นะครับที่ประเดิมเกมเดบิวต์นะครับลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเป็นนัดแรกโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยิงประตูสุดสวยนะครับเป็นลูก สามศูนย์ เนี่ยนัดนี้ก็มีลุ้นที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงต่อแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจของลีคาซี่เพราะว่าในตำแหน่งเนี้ย ก็มีแองเจลโกเมสนะครับกองกลางดาวรุ่งอีกคนหนึ่งจาก สโมสรลิวนะครับที่มีลุ้น ที่จะเบียดลงเล่น เป็นตัวจริงเหมือนกันมีคอนเนอร์กันลาเกอร์นะครับจากแอตเลติโกมาดริดที่ก็น่าจะได้โอกาสลงเล่นต่อนะครับส่วนที่อาจจะมีการปรับก็คือตัวรุกริมเส้นนะครับ จารอดโบเวนกับมอร์แกนโรเจอร์สนะครับก็มีลุ้นนะครับมีลุ้นที่จะเบียดโนนี่มาดูเอเก้กับแอนโทนีกอร์ดอนลงเล่นเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันกับแผงกองหลังเทเลอร์แฮร์วูดเบลลิสนะครับหรือจาเรลคอนซ่านะครับที่ถูกเรียกมาเสริมทีมเนี่ย ก็มีลุ้นนะครับที่จะได้ลงยืนเป็นปากหลังตัวกลางคู่กับมาร์คเกฮีลูอิสฮอลนะครับซึ่งลงเป็นตัวสำรองในเกมกับกรีซนัดนี้อยู่ในข่ายที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็โยกเอาดิโก้ลูอิสมาเล่นเป็นแบ็กขวานะครับ ลีคาซี่เนี่ยยืนยันว่าเขา จะจัดทีมและให้ลูกทีมเล่นเต็มที่ และไม่ได้ ประมาทแล้วก็ให้ความเคารพยำเกรงคู่ต่อสู้อย่างไอร์แลนด์เรียกว่าเต็มที่แน่นอนแล้วก็เป็นเกมทิ้งทวนของเขานะครับส่วนไอร์แลนด์นะครับของไฮเมียฮันกริมสันจริงๆนะครับ เกมนี้ก็มีปัญหานิดหนึ่งตรงที่เจสันไนท์นะครับมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ย ติดโทษแบนนะครับแล้วก็ ยังขาดทั้งเชมัสโคแมน เชนดัฟฟี่ ล็อบบี้เบรดี้ ชิโดซี่ออกเบเน่ แล้วก็อดัมอีดาที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนในรายของดาราโอเชนะครับ ก็ไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ และคาดว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนทีมจากชุดที่ชนะฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์ บางตำแหน่งครับ ทอยแพลอตนะครับ อาจจะเบียด แซมซามูดิกส์นะครับ ลงมายืนเป็นกองหน้าคู่กับเอเวนเฟอร์กูสัน ตำแหน่งของเจสันไนท์นะครับ ก็จะเป็นเจสันโมลัมบีนะครับ ที่จะลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง คู่กับจอชคันเลน และ ตัวทำเกมทางด้านขวาอาจจะสลับมาใช้เคซี่แมคเคเทียจากเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนทางด้านซ้ายยังเป็นไมกี้จอห์นสัน จอห์นสตัน เหมือนเดิม แผงหลังน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ โดยเฉพาะคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับ เนธานคอลลินส์กับเลียมสเกลนะครับ จะยืนเป็นปากกลางตัวกลางคู่กันต่อ ก็จัดชุดที่ดูแกร่งและดีที่สุดลงสู้กับอังกฤษนะครับ ควินเคเลเฮอร์ ฮีโร่จากเกมที่แล้วก็พร้อมที่จะลงเข้าเสาซึ่งเจ้าตัว ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่า ตัวเองคาดหวังว่าจะมีส่วนช่วยให้ไอร์แลนด์ชนะอังกฤษได้ที่เวมบลีย์จะทำได้หรือไม่ต้องติดตามกันนะครับ มาดู สิบเอ็ด คนแรกตามคาดของทั้งสองทีมครับ อังกฤษนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ แผงกองหลังก็มีริโก้ลูอิสนะครับ ยืนเป็นแบ็คขวา คู่ปากกระหลังตัวกลางเป็นเทเลอร์แฮร์วูดเบลิสกับมาร์คเกฮี แบ็คซ้ายเป็นลูอิสฮอลกองกลาง ตัวรับเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์กับเคอร์ติสโจนส่วนที่มีแองเจลโกเมสเป็นตัวสอดแทรก ตัวรุกจารอดโบเวนนะครับจูดเบลลิงแฮมและมอร์แกนโรเจอร์ส หน้าเป้าก็คือแฮร์รี่เคน มีลีคาซี่เป็นผู้จัดการทีม ส่วนไอร์แลนด์นะครับ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นควิวินเคเลเฮอร์ แผงกองหลังนะครับ แบ็คขวาเป็นแมตต์โดเฮอร์ตี้นะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเนธานคอลลินส์กับเลียมสเกล แบ็กซ้ายเป็นคาลัมโอดาวดานะครับ กองกลางตัวริมเส้นด้านขวาเป็นเคซี่แม็ก เคเทียนะครับ มิดฟิลด์คู่กลางเป็นจอชคัลเลนกับเจสันโมลัมบี ตัวริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นไมกี้จอห์นสตัน และคู่หน้าเป็นทรอยแพรลอตกับเอเวนเฟอร์กูสัน มีไฮเมียฮันกริมสันเป็นผู้จัดการทีม ผู้ตัดสินได้แก่เอริกลัมเบรชนะครับจากเบลเยียมนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับอังกฤษนะครับของลีคาซี่แม้จะขาดดาวดัง หลายคนนะครับ แต่ก็ยังดูแกร่งแล้วก็เหนือกว่า ไอร์แลนด์ที่สำคัญก็คือว่านักเตะสายเลือดใหม่นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่ามี ศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนผู้เล่นตัวหลักที่อายุก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และหลายๆคนก็ต้องการพิสูจน์ ให้ นายใหม่อย่างโทมัสทูเคิลเห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยผมมองว่าอังกฤษน่าจะทำได้ดีกว่าเล่นในบ้านน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมเดินหน้าบุกแล้วก็สร้างโอกาสในการเข้าทำได้อย่างต่อเนื่องแต่ประมาทไอร์แลนด์ไม่ได้เพราะว่าพวกเขามาเล่นเต็มที่หวังที่จะสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่สุดท้ายนะครับด้วย ศักยภาพของตัวผู้เล่น ที่เหนือกว่าอังกฤษก็น่าจะบดเอาชนะไอร์แลนด์ได้แบบไม่ยากน่าจะชนะขาดลอยเกินกว่าหนึ่งประตูสกอร์ผมว่าน่าจะไม่ต่างจากวันที่อังกฤษบุกชนะไอร์แลนด์ก็คือเกมนี้อังกฤษน่าจะชนะไอร์แลนด์ที่สกอร์สองประตู ต่อศูนย์ครับอ่ะนี่ก็คือสองคู่นะครับที่ หยิบมาลงลึกในรายละเอียดให้ได้ชมและก็ได้ฟังกันนะครับอิตาลีกับฝรั่งเศสในลีก เอ น่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็อังกฤษน่าจะชนะไอร์แลนด์ สองศูนย์ ใน เกมของลีก B ทีนี้มาดูสกอร์ที่คาดของคู่อื่นๆนะครับของเกมในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผมมองว่าลัตเวียน่าจะเสมอกับอาร์เมเนีย หนึ่งหนึ่ง นอร์ทมาซิโดเนียน่าจะชนะหมู่เกาะแฟโรสองต่อหนึ่ง ออสเตรียครับน่าจะชนะสโลวีเนีย สองศูนย์ แล้วก็มีฟินแลนด์น่าจะเสมอกับกรีซหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นอร์เวย์ครับน่าจะชนะคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ แล้วก็อิสราเอลน่าจะแพ้เบลเยียมหนึ่งประตู ต่อสองนะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของเดินลงสนามประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พรุ่งนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด นะครับก็ยังมีเกม ยู เอฟ่า Nations League สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า รอบคัดเลือกให้ได้ติดตามลุ้นกันต่อแล้วกลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงเดินลงสนามของวันพรุ่งนี้ส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนท่านที่กด Subscribe ไปแล้วก็ไม่ต้องกดเพิ่มนะครับถือว่าท่าน Subscribe ไปแล้วนะครับ